ทุกคนวันนี้เราจะมาเป็น Spider man กันนะครับ โอเค เริ่มเลยหลังจากนั้นผมก็จะแปลงร่างก่อนนะครับ เราแปลงร่างเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ไง โอ๊ะ อ้าว ตายเฉย เอ้าไม่ตาย ใส่ โอเค กดตรงคำว่าอุปกรณ์ ซึ่งเฟซผมไม่ใช่อันนี้นะ แต่ผมไม่รู้อยู่ไหน เดี๋ยวหาก่อนไปนึงนะ ขอลดเสียงเพลงหน่อยนะ เอ้ย ไม่ใช่เลย ลดเหลือแค่หนึ่งพอ โอเค มา มา หมุนไปนู่น โอเค เข้ามาแล้วเข้ามา จากนั้นขอเตรียมตัวแป๊บ แล้วก็ เชอะ หนหนีหนหนีหนหนี โอเค หาที่ไปก่อน หาที่ไป หาที่ไป นี่ ได้ปะ กระโดดลงไปแบบเท่ๆเลย โหนหนีโหนหนี โหนไม่ได้ไอ้แก โหนไม่ติดโหนไม่ติด มันติด ข้ามภารกิจได้ไหม ไม่ข้ามดีกว่าภารกิจอื่นก็ยาก โอ๊ยโอ๊ย โดน ชนตึกชนตึกเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเพิ่งสังเกตเลือดจะตายแล้วนั่น เพิ่งสังเกตเลือด เออตายโดนรถชน โอเค เราจะไม่วาร์ปมาตรงนี้นะเราจะ นี่โหนไป นิดนึง มากดไม่ติดโอเค เอาเลยอีก มา หนีมานี่ เควสตรงนี้ล็อกอยู่ใช่ไหม ไปไม่ได้ โอเค หัวตีลังกาตีลังกาหนีตีลังกาหนีโอ้โห spawn มา spawn มาใหม่ spawn มาใหม่มัน spawn มาใหม่แล้ว โหนใหญ่หนี ฮึบ นี่ บินขึ้นบ้าน <laughs> บินขึ้นบ้านมันเลยอ้าวทะลุ บินขึ้นบ้านได้ไหมเนี่ยเอ้าไม่ได้ ทะลุเลย บ้านตรงนี้ทะลุป่ะ ทะลุ ทะลุหมดเลยโอเค เดี๋ยวลองข้ามภารกิจดู จะไปภารกิจตรงนั้นนะ อยู่ไหน อ๋อนี่ตรงนี้แหละโอ้โหตายทันที คุณตาย เคลื่อนย้ายแบบนี้ แล้วก็ หัวใจหนีตรงนี้ ตอนนี้มีเงิน60 บาท โอ๊ยจะตายจะตายแล้วจะตายเลือดเลือดเลือดแดง โอ้ยเมื่อกี้กดต่อยไม่ติดอะ เราจะไม่ไปทางดีแต่เราจะไปทาง นี้ มันต่างกันไง ไม่รู้ ตู สวัสดีครับ คุณทำอะไรอยู่ ผมต่อยคุณอยู่ อ่ะต่อยไปเลยโดโด เอ้ยจะตายเหมือนกันนะ มันมีพลังอะไรเพิ่มได้ไหม ไม่น่าได้นะ อะตาย เดี๋ยวดูเงินก่อน143เดี๋ยวก่อนซื้อ ไม่น่าได้สักตัว นะ ขออยู่นิ่งๆก่อน อ่ะ ได้แล้วโอเค เพิ่มเลเวลเป็นเลเวล1ละ โอ้แค่1เลเวล โอเค อ้าว combo ไม่ใช่เลเวล ดูผิดเท่าที ฮึด combo 6โอ combo 3 4 5โอเค5 combo combo 6โอเค ฮิป เคยดู combo 6ตาย <laughs> ต่อยเพื่อน combo 6แล้วตายไหม combo 6โอเค อ้าวตายเฉย combo 6แล้วเราตายใช่ไหมไม่ใช่มันตาย ไหนมีอะไรครับคุณตำรวจ โอ้โหหนังสือ ทำงานได้ดีฉันได้รับรายงานใหม่ ว่ากลุ่ม นักเลงที่ติดอาวุธ ด้วยปืน โอเคไม่ต้องอ่านแล้วช่างมันโอเค ก็คือภารกิจใหม่อะไร เอ้า what ตังเรามี700โอเคซื้ออันนี้ได้ อันนี้ก็250ซื้อได้เหมือนกัน โอเค ไม่รู้ว่ามันให้ซื้อนึกว่าล็อกไป ติดอาวุธเหรอติดอาวุธเหรอ อาวุธสู้อะไร อาวุธจะมาสู้อะไรหมัดได้ อาวุธก็สู้หมัดได้แหละ จริงๆนะ โอ้โห เอ็งโดนไหล ไม่คิดว่าจะหนีอะไรทั้งนั้น จะตายแล้ว เราน่ะ <laughs> จะตายไม่ใช่มันมันจะตาย เกือบตายแล้วโอเคขอยืนนิ่งๆก่อน ขอรีเลือดแป๊บหนึ่ง จะตัดภาพไป ตอนที่รีเลือดเสร็จ โอเคครับก็เอาเลือดครึ่งหลอดก่อนแล้วกันนะ มา ต่อเลย โอเคเลือดครึ่งหลอดกับเลือดที่จะตาย ขอเลือดครึ่งหลอด มา บินหนี บินหนีบินหนี เอ้ยมันไม่ได้บินเราจะเรียกบินไม่ได้ เฮ้ยอะไรเปิด มันมีกล่องให้เปิดด้วยอ่ะ โอเคเลย บัง หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนีเถอะหนีสถานการณ์ตอนนี้ก่อน ขอหนีก่อนแป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยวพักไว้ตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าผมจะไปเข้าห้องน้ำผมปวดฉี่แล้วแป๊บหนึ่ง เกมมันขึ้นมาว่าผมสามารถ สู้กับไอ้ผิวกิน เกมมันเรียกว่าผิวกินจริงๆนะโอเคตัวนั้นได้นะ โอเค อ่ะ โอเค สู้ไม่ได้เดี๋ยวทำไมเกมเสียงมันดังจังเนี่ย ขนาดเปิดเสียงแค่หนึ่งแล้วเนี่ย ถ้าเปิดเสียงเต็มจะเป็นไงเนี่ยโอ้โหไม่อยากนึก กี่คอมโบตาย9คอมโบเองอ่ะ <coughs> ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้งั้นก็ตัดไปตอนที่ฟาร์มเสร็จอีกรอบเลยกันไม่อีกรอบก็ฟาร์มเสร็จแล้วนะ โอเค ก็ไปคุยกับตำรวจต่อจริงๆไม่ต้องคุยก็ได้นะ เพราะว่าเขาก็ให้ quest ใหม่เรามาอยู่แล้วเลย เรามาสู้กับสารพิษเอ้ยแล้วเพื่อนมาบัง อ่ะเดี๋ยว อัปเกรดได้เพิ่มแล้วไอ้นี่คือ อัปเกรดมัน พลังกับตัวละครนะ อัปเกรดตัวละคร ปูด เอ้ย ต้องใส่ โอเค มาแล้วฟาร์มต่อ อะไร ลืมหยิบมัดขึ้นมา เอามา นี่ ฟาร์มต่อ ตัดภาพไปตอนฟาร์มเสร็จอีกรอบเลยแล้วกันนะ ผมจะมาเล่นแล้วนะ เอ้ยหรือว่าจะจบคลิปเท่านี้เลย อาจจะมี part 2มาต่อนะงั้นก็ จบคลิปเท่านี้เลยแล้วกันนะ โอเค อันนี้ขอจบแบบเท่ๆงั้นก็ขอจบคลิปแค่เท่านี้เลยกันนะ เดี๋ยวมาต่อ EP 2นะ โอเค ไปเลย ไปสิ ไปสิ ไปเร็วคนดู ไปเร็ว ไปสิ ไปสิ ทำไมไม่ไปล่ะ
อย่าลืมกดทุกอย่างให้อยู่บนหน้าจอแล้วก็เลื่อนไปคลิปอื่นได้เลยบ๊ายบาย
ไปดิ อ่ะโอเค ไปละ